สบายดีสบายดี
สบายด
FC ทุกท่านเด้อเนาะบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อ มื้อนี้เนาะก็ ดีใจแฮงเนาะพอดีว่ามี PFC ส่งคลิปมาให้น้องบอมน้องยู reaction เนาะแล้วน้องบอมน้องยูก็ได้เข้าไปเบิ่งแล้วรู้สึกว่าปลาบปลื้มแฮงเนาะทุกคน
แม่น แม่น
และอยากเอามานำเสนอให้พี่ FC ได้เบิ่งนำกันเนาะนั่นก็คือทหารอยู่ประเทศไทยเนาะเพิ่นก็ได้เปลี่ยนกะยามกันเนาะ บ่แม่นทหารบกบ่แม่นทหารน้ำบ่แม่นทหารอากาศเนาะทุกคนเป็นทหารรักษาพระองค์
โอ
เป็นครั้งแรกเล้ยที่น้องบอมน้องยูได้เห็นแบบนี้เนาะทุกคนบอกกันเลยว่าเห็นแล้วเรารู้สึกแบบดีใจแฮงเนาะที่ได้เห็นแบบนี้เนาะ
แม่น แม่น
เราก็เลยว่าสิเอามานำ reaction ให้พี่ๆ FC ได้เบิ่งนำกัน
เป็นภาพบรรยากาศที่แบบอยู่ในหอพระแก้วเนาะทุกคนไป
แม่นคือบอกเลยว่าโอ้โหเป็นบุญตามากๆเลยที่ได้เห็นนะทุกคนถ้าว่าเห็นตัวจริงสิซ้ำใดเนาะอันนี้คือแค่วิดีโอเพิ่นส่งมาให้เบิ่งแล้วก็ reaction เนาะทุกคนโอ้บอกเลยว่าเบิ่งแล้วทุกคนก็ต้องยิ้มตามๆกันไปเนาะไปทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะก่อนที่จะเข้าไปเบิ่งคลิปนี้เนาะน้องบอมน้องยูก็ขอฝากพี่ๆ FC ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อเนาะ เดี๋ยวเราสิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆกันเนาะว่าสิเป็นแบบใดกันนั้นเนาะทุกคน
ไปเดี๋ยวไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยเด้อ
ก่อนที่เราจะเข้าไปเบิ่งคลิปนี้เนาะเราก็ต้องขอขอบใจคลิปดีๆจากสองสาวลาวอินดี้สองนี่เด้อเนาะพี่น้อง่
แม น
ก็คือเพิ่นเป็นสาวลาวคนหนึ่งเนาะที่ได้ไปประเทศไทยเนาะและเป็นความโชคดีของเพิ่นเลยก็ว่าได้ที่ได้ไปหอพระแก้วและบังเอิญหอพระแก้วมื้อนั้นเพิ่นเปิดให้คนเข้าเนาะคือเพิ่นโชคดีสุดเลยแล้วเพิ่นก็ได้ไปแล้วก็เห็น
ไปเจอไปเห็นทหารเนาะ
แม่นทหารเพิ่นกำลังฝึกหรืออีหยังสักอย่างเลยเนาะพี่น้องหรือเปลี่ยนกะยามเนาะ
หรือว่า เพิ่นกำลังเดินขบวนวะ
แม่น้องบอกว่าน้องอยู่กับบ้านฮู้เนาะถ้าไผฮู้ก็บอกกันเด้อเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่งพร้อมกันเนาะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ
วันนี้เราได้เข้ามาวัดพระแก้วนะคะ
งามเนาะกว้างเลย
เออเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นเลยนี่นะ
พี่น้องเบิ่งดูว่าคนกำลังเข้ามาหลายๆเนาะ ตื่นเต้นแฮงเลยตอนนี้นะ
โอ้โห พัดลมก็พัดแฮงแล้วตอนนั้น
เพิ่นบ่ได้เก็บเงินเลยพี่น้องมื้อนี้นะ
คนหลายเนาะ
อืม
โอ้เก็บแบบให้เข้าฟรีเลยเนาะ
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิเข้าไปไหว้วัด สิเข้าไปไหว้พระแก้วได้หรือบ่เนาะพี่น้อง
อ๋อ
โอ้ เป็นมือเปิดมือเปิดมือบ่เปิดได้วะ
แม่นงงคือกันพี่น้อง
คิดว่าเปิดตลอดเลยเนาะ
โอ้เป็นบุญอันนี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
สถานที่ให้เข้าหั้นเพิ่นน่าจะเปิดแต่ว่าหอพระแก้วแท้ๆนะบ่ฮู้ว่าเพิ่นเปิดมื้อใดเนาะหรือว่าเพิ่นบ่เปิดจั่งซี้นะทุกคน
โอ้คนหลายเนาะ
แม่นคนไปหลายแฮง
ส่วนหลายมีแต่คนต่างประเทศบ่เนาะ
อืม
มาเบิ่งผู้บ่าวทหารฝึกเดินดีกว่าพี่น้องเอ้ย นำบ่ได้เข้าไปข้างในซ้ำเด้อพี่น้อง เขามาฮอดแต่
อืม
ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาสิเข้าไปไหว้พระก็คือต้องเสียเงินเนาะ
โอ
500 บาทนะคะ
้
เดี๋ยววันหลังจะมาใหม่นะคะ
สถานที่นี้เข้าไปได้เนาะ
ถ้ามีเพื่อน
สถานที่
เข้าไปด้วยจะโอเคเนาะพี่น้อง
อือ
โอ้เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งผู้บ่าว
โอ้
ทหารฝึกเดินกันบัดนี้ สรุปเขามาได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ได้ฮอดพระแก้วซ้ำ
บ่เป็นหยังเนาะได้ส่ำนี้ก็คือว่าดีแล้วเป็นบุญหลายๆโอ้โฮทุกคนเบิ่ง
อืม โอ้โห โอ้ไปพร้อมเพรียงกันเลย
แม่นไปพร้อมๆกันเลยเนาะ ส่วนหลายได้ยินแบบ บ่ทันได้ใส่กลองเลย เสียงที่เพิ่นเอาเท้าลงพร้อมกันก็คือบอกได้เลยว่าไปพร้อมกันแรง ต้องฝึกนานส่ำเด้อเนาะจึงสิได้ส่ำนี้พู้นน่ะ
อืม โอ้อันนี้ก็เสียง
อืม ตัวนี้ดนตรีพี่น้อง
ตัวนี้น่าจะไม่เดินขบวนแล้วเนาะ
บ่รู้คือกัน
เพิ่นเดินขบวนอันหยังอันนี้เนาะอยากรู้เนาะ
หรือเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ทุกมื้อบ่ทุกคนหรือว่ามีโอกาสแบบนานๆทีเพิ่นจึงได้เฮ็ดเทื่อหนึ่ง
แม่น มีงานอิหยังเพิ่นจึงเฮ็ดบ่แบบนี้เนาะ
ไปพร้อมกันเลย
คน
คนหลายหลายพี่น้องหลายจั่งซี้ทุกมื้อบ่เนาะน้องบอมน้องยู
เนาะ ก็อยากไป
คือจะฝึกแบบนานเสี่ยวเลยพี่น้องฝึกแบบนี้นะซึ่งน้องบอมน้องยูหั้นนะเคยลงฝึกทหารมาเนาะโอ้โห ก่อนจะได้ไปพร้อมกันแล้วก็ก่อนสิ ตีนมือนี่ลงจั่งใดจังหวะแบบใดนี่คือแบบบ่ได้ง่ายเลยพี่น้อง
แม่น มันต้องมีจังหวะของมันใด
ฝึก แม่นฝึกโอ้โหเฮาแค่ฝึกทีเดียวคือว่าเกือบบ่รอดพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้ต้องฝึกไปหลายปีเติบแล้วถึงจะพร้อมเพรียงกันแบบนี้
เนาะ
อืมโอ้ น่าตอนนี้น่าจะเปลี่ยน เวรกันเนาะเปลี่ยนเวรยาม
เป็น เออ
ประมาณนี้แหละเบิ่งนี่
โอ้ เสียงดังแกรบแก๊บเลย <laughs> เมื่อกี้ยังงงอยู่ว่าเพิ่นขึ้นไปเฮ็ดหยัง เปลี่ยนกันถ่ายรูปบ่
แบบเป็นคนย่างคนหน้าลง คนหลังขึ้นจังซี่นะ
เออ เออ
เด้โอ้ต้องขึ้นพร้อมกันหมดทุกคนบ่
น่าจะเปลี่ยนกันถ่ายรูปแหละ
ฝึกนานเชียว โอ้
โอ้
บัดไปแล้ว
อ๋อมาส่งเพิ่นยามติ
อ๋อ บ่เข้าใจคือกัน
น่าจะแม่นมาเปลี่ยนเพิ่นส่งเพิ่นเปลี่ยนกันยามซี้นะเนาะ
อืม
พร้อมกันเลย เกี่ยววงมนใส่กัน <laughs> ฟ้อนรำจักรอบก่อน โอ้แปลงตู่ให้กันพร้อมเนาะ
ต้องยืนให้แบบซื่อตรงเลย
อืม
ทุกคนเคยเห็นเนาะทุกคนน้องแฝดเคยเห็นแบบ
เคย
อันเคยเห็นแบบอยู่ในโทรศัพท์หั้นน่ะเพิ่นแบบถ้าบ่หมดกะยามนะเพิ่นจะบ่ไปไสได้ยืนตรงอยู่นั่นน่ะยืนจนว่า3-4ชั่วโมงหั้นแหละค่ะบ่มีคนมาเปลี่ยนกะยามก็คือยืนบ่ให้เหน่งบ่ให้ติ่งคือให้แต่หันใจซื่อๆโอ้
อยากรู้ว่าผู้หนึ่งเพิ่นยืนหมดมือบ่เนาะหรือว่าจั่งใด
บ่ประมาณ2ชั่วโมงแหละแล้วเพิ่นก็สิมาเปลี่ยนกันประมาณนี้ถ้ายืนหมดมือบ่ไหวแน่นอน บ่ไหว
โอ้ยเพิ่นคือสิเมื่อยเนาะ
ยืนอยู่จั่งซั้นเลย
ยืนตรงเลย
แม่นหดก็บ่ได้ต้อง หลังก้มหน่อยหนึ่งก็บ่ได้ต้องยืนตรงอยู่เลยโอ้ฝึกมาคือ ฝึกมาดีแฮงทุกคน อีกคนนึงก็ไปแล้วส่งตัวแทนไว้ผู้เดียวแล้วก็ไปเลย
แต่ละที่แต่ละที่จะมีบ่อนยามเนาะ
แต่คนเริ่มไปถ่ายรูปแล้ว
โอ้เข้าไปถ่ายรูปนำได้
โอเคเนาะทุกคนค่ะก็ได้เบิ่งคลิปนี้จบไปก็ฮู้แบบว่า โอ้รู้สึกแบบดีใจแฮงเนาะกับปลาบปลื้มเนาะน้องบอมเนาะ
แม่น แม่นตอนนั้นน้องบอมเคยเห็นอยู่ไสว่าน้องบอมว่าแม่นหุ่นทุกคน เพราะว่าน้องบอมเป็นคนขับรถ
บ่ดิ่งบ่ติงเลยได้
น้องบอมเป็นคนขับรถน้องบอมก็เหลียวไปเบิ่งแหละน้องบอมเห็นอยู่ไสเนาะ
อันอยู่แถวอันประตู
ประตูใสเนาะ
แม่นประตูใส่อยู่แถววัด
วัดองค์ตื้อกายวัดองค์ตื้อมาหน่อยหนึง
เอออยู่แถววัดองค์ตื้ออีก เพิ่นจะยาม
อยู่ แถวใด
วัดหยังสักอย่างในที่แบบใหญ่ตอนนั้นนะน้องบอมเนาะ ก็คือเฮาขี่รถกายเฮาไปโรงเรียนมาพี่น้องแล้วเฮาขี่รถไปทางนั้นเนาะขับรถไปทางนั้นลองเบิ่งบ่เคยไปนะตอนแรกนะคิดว่ามีหยังใดเพิ่น
ทำอีคิดว่าแม่นหุ่น
ยืนอยู่นั่นเลยแม่น
น้องอยู่แล้วว่าเอ้าผู้คนละบ่อันนั้นน่ะว่าสิแหละเพราะว่า
น้องบอมบ่เชื่อเลยใด
เออบ่เชื่อทุกคนยืนตรงอยู่เลยนะทุกคนตัวยุงมากัดอีหยังมากัดกะย่าเพิ่นบ่เน่งเลยทุกคน
ก็เป็นครั้งแรกเลยเนาะทุกคนที่น้องบอมน้องยูได้เห็นแบบนี้เนาะรู้สึกแบบดีใจแล้วก็
แม่นเป็น แม่นเป็นบุญตาแท้ๆเนาะที่ได้เห็นถ้าว่าได้ไปแท้ๆก็อยากไปเห็นตัวจริงเนาะอยากรู้ว่าเพิ่นเปิดทุกมื้อบ่หรือว่าเพิ่น
เป็นบุญ
แบบว่าจั่งใดเนาะคือว่าแบบมีงานบ่เพิ่นจึงมาเฮ็ดเนาะหรือว่าเพิ่นเฮ็ดตลอดเลยเนาะเปลี่ยนกะยามกันแบบนี้นะทุกคน
น่าจะเปลี่ยนตลอดถ้าว่าคือ จะมีผู้รักษาพระองค์อยู่นั้นเนาะทุกคนถ้าเป็นจั่งใดก็คอมเมนต์มาบอกน้องบอมอยู่เด้อเนาะคืออยากรู้แฮงเราเห็นหลายคนแฮงที่เฮ็ดแบบนี้เนาะก็คือแบบผู้ใดที่แบบมาใกล้ก็อย่าแบบค่าทหารผู้ใดที่มีลูกมีเมียบ่จังซี้นะถ้าบ่เปลี่ยนกะยามก็คือจะบ่ได้ลูกเมียหั้นนะเข้าไปหาบ่ได้เลย
แม่น
แตะบ่ได้อีกน้องบอมเอ๋ยบอกกันเลยว่าแตะแล้วคือว่า
แม่นละ เอาหน้าที่ก็คือหน้าที่เด้
อันนั้นเด้ อืม
และอีกอย่างก็คือแบบว่าอยากยังงงอยู่เนาะเมื่อกี้นี้เพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นยืนไปถ่ายรูปบ่ที่จริงแม่นเพิ่นเปลี่ยนกะกันเนาะเปลี่ยน
เพิ่นเปลี่ยนคนยามส่งตัวแทนประมาณนี้
เออ โอ้ทุกคนเป็นครั้งแรกเนาะที่ได้เห็นเนาะ
เห็น ตื่นเต้นเนาะทุกคนถ้าเราได้เห็นตัวจริงก็คือสิตื่นเต้นกว่านี้ อันนี้คือ
แม่น
คลิปวิดีโอ PFC ส่งมาให้เบิ่งอย่างซ้ำนี้แล้ว
เป็นจั่งใดพี่น้องได้เบิ่งแล้วก็ยิ้มๆไปตามกันเลยเนาะก็เป็นอีกภาพหนึ่งอีกวิดีโอหนึ่งเนาะที่ได้เบิ่งแล้วยิ้มไปตามมีความสุขไปตามเลยเนาะพี่น้องได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้เนาะทุกคนโอเคเนาะคลิปวิดีโอนี้น้องบอมน้องยูก็จะขอตัวลาไปก่อนเด้อก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อ
สำหรับคลิปนี้เราก็สิขอลาไปก่อนเนาะจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องถ้าเป็นจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะที่เราเฮ็ดผิดบกพร่องไปเนาะหรือเว้าอีหยังผิดพลาดไปเนาะพี่น้อง
แม่น
โอเคเนาะคลิปนี้เราก็ต้องขอขอบใจทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปพวกเราเด้อเนาะตอนนี้ก็คือช่องน้องแฝดบอมยูตอนนี้ใกล้สิฮอด100,000 ซับแล้วจั่งใดก็ขอฝากเป็นกำลังใจอีก2คนตาน้อยๆดำๆเนาะพี่น้อง
ตาดำๆผู้นี้เด้ อ
คนน้อยๆตาดำๆ
<laughs> คนนี้
<laughs> เพื่อสิฮอด100,000 ซับไวๆเนาะพี่น้อง
แม่นอีกหน่อยเดียวก็สิฮอดแล้วเด้อ
บ๊ายบายเนาะ